คนที่ฉลาดที่สุดคือคนที่เห็นว่าสมบัติสำคัญที่สุดคือสุขภาพไม่มีใครรักสุขภาพตัวเราเท่าตัวเราเองคนเราทุกคนเนี่ยสามารถมีความหนุ่มความสาวได้แม้ว่าอายุเท่าไหร่ก็ตามไม่งั้นก็กลายเป็นคนแก่ก็แก่แล้วแก่เลยคนวัยรุ่นก็ใช้ชีวิตประมาทไปเลยเพราะฉันยังหนุ่มอยู่ ไม่ได้นะครับบางอย่างผิดปกติกับร่างกายเราเนี่ยแต่เราไม่รู้หรือเราไม่ได้ระมัดระวังว่าน,นี่คือสัญญาณเตือนแล้วความเสื่อมนี่แหละคือการเริ่มป่วยปัจจุบันเนี่ยตัวเลขของการเสียชีวิตจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรลังโรคกลุ่มนี้เนี่ย เป็นสาเหตุของอัตราการตายในประเทศเราถึง80%โรคไม่ติดต่อเลือลังมีโรคอะไรบ้างอันดับ 1. เบาหวาน 2. โรคความดันโลหิตสูง 3. โรคไขมันสูง 4. โรคถุงลมป่งพองโรคสุดท้ายมาแรงแซงโค้งมากๆคือโรคอ้วนทั้งหมดเนี่ยในกลุ่มโรค NCD เนี่ยคือโรคที่เราสามารถทำตัวให้ดีแล้วป่วยช้าได้หรือไม่ป่วยได้ เรามีโอกาสนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ป่วยดูแลตัวเองซะความแอดวานซหรือพัฒนาหรือความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เนี่ยไปไกลมากๆจนเราสามารถที่จะทําได้ถึงเซลล์ถึงโมเลกุลการตรวจเลือดสามารถลงไปได้จนถึงว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ให้พันธุก,กรรมโรคอะไรเรามาบ้างทางวิทยาศาสตร์วิจัยมาแล้วว่าไม่มีมนุษย์คนไหนเหมือนกันเลย แสดงว่าเรากินยาสูตรเดียวกันทุกคนในโลกนี้ไม่ได้ Personalized Medicine หรือว่า Precision Medicine ก็คือการรักษาโดยการเอาผลเลือดทั้งหมดและผลการวิจัยและผลพันธุก,กรรมมาดูว่าร่างกายของคุณเนี่ยขาดอะไรถ้าขาดอะไรเราก็ซ่อมที่ต้นเหตุที่เสียนั้นๆแนวทางในการมีชีวิตดีอย่างมีคุณภาพคือการนอนหลับที่ดีกินอาหารที่ดีการออกกำลังกายที่ดี การมีสุขภาพจิตที่ดีการจะทําให้ดีเนี่ยข้างในเนี่ยต้องแข็งแรงไม่มีอะไรที่มีค่ามากกว่าสุขภาพที่ดีสุขภาพที่ดีนํามาซึ่งทุกอย่างแล้วแต่เราอยากได้